สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่เป็นสิวห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะแล้วก็ยังช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะซึ่งสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนมีส่วนผสมแค่สองอย่างแค่นั้นนะคะโอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงขมิ้นนะคะในส่วนของขมิ้นก็จะไปฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วช่วยให้สิวยุบเร็วนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ขมิ้นอยู่ที่ครึ่งถึงหนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือมะเขือเทศนะคะ ใครจะใช้แบบเอาผงขมิ้นลงมาโรย โรยในมะเขือเทศแบบนี้นะคะแล้วก็ไปขัดขัดกับใบหน้าได้เลยนะคะสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะแต่วันนี้จะพาทำให้นำมะเขือเทศไปขูดหรือไปปั่นนะคะเราจะกรองเอาแต่น้ำของเขานะคะในส่วนมะเขือเทศเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะมีกรด เอ เอช เอ เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะให้เรานำไปขูดไปบดไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะเอาแต่น้ำของเขานะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะน้ำมะเขือเทศที่เราขูดเราปั่นมาแล้วนะคะใส่ไปเลยนะคะสองช้อนชาก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เขาเข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะใครที่อยู่บ้านเฉยๆนะคะทำได้แม้กระทั่งตอนเช้าเลยนะคะคนทำงานแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะเพราะว่าเขาเป็นขมิ้นเขาจะเหลืองนะคะถ้าเขาข้นเราเติมน้ำมะเขือเทศลงไปได้เลยนะคะทุกคนอย่างที่บอกนะคะทำได้สองสูตรนะคะจะเอาขมิ้นไปทาที่ซีกมะเขือเทศแล้วก็มาขัดขัดขัดแบบนั้นก็ได้เลยนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะทำได้สองวิธีนะคะใช้ขมิ้นโรยบนมะเขือเทศแล้วก็จับขัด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 แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ทำแบบนั้นหน้าก็จะขาวเร็วไปอีกแบบนะคะแต่ถ้าใครมีผิวบางอาจจะแสบง่ายหน่อยนะคะแต่ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะไม่ค่อยแสบนะคะ ใครอยากจะเติมตัวไหนลงไปได้เติมลงไปได้เลยนะคะสูตร ดี ไอ วาย ไม่ตายตัวนะคะใครอยากจะเติมน้ำผึ้งหรืออยากจะเติมน้ำมัน baby oil หรืออยากจะเติมอะไรลงไปเติมได้เลยนะคะทุกคน ให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ